อร่อยอะดิหืม บอกว่าลาบหมูแม่เดือนนะ หอมมากสะระแหน่นี่กลิ่นนะ อื้อหือ อร่อย
นะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้มาบ้านสวนกันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้บอกเลยว่า
อือหือ
มาทำโน่นทำนี่เพิ่มอีกหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
ภารกิจอย่างแรกเดี๋ยวเราจะมา ล้อมให้ต้นหน่อไม้ฝรั่งของเราไม่ล้ม
อืม
นะครับก็คือปักเสาแล้วก็ขึงเชือกให้เขานะครับ
ค่ะ
ก็นี่แหละหน่อไม้ฝรั่งของเรานะครับ
อืม
เนี่ยมันจะล้มอย่างเงี้ยครับทุกคนเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเราจะล้อม นะแม่เนาะ
ใช่
ปักไม้แล้วก็ขึงเชือกนะทั้งหมดนี่เลยแต่เขาโตไวนะ
ใช่ เห็นไหมคะ
เนี่ยเขาล้มหมดเลยนะครับ
ใช่ นี่
เดี๋ยวทำให้เขาหน่อยจะได้สวยๆนะแม่นะ
ใช่อืม เขาได้แทงหน่อให้เขาให้เราได้กิน
ใช่ครับแล้วก็โน่นอะทำยาวไปถึงหลังบ้านเลยนะครับ
ใช่
เนี่ยมันล้มจริงๆนะ
อืม
เฮ้ยแต่เนี้ยก็โตไวมากเลยนะพูดถึงอะ
ใช่ นี่ เห็นไหมเอาหน่อออกมาไงนะ
เนี่ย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  เดี๋ยวเราจะตั้งอุ้ยอันนี้หน่อใหญ่อะ เนี่ย
ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตรงนู้นใหญ่กว่า
หลังบ้านนะนะ
ใช่ไหนนี่
เต็มเลยนะ
อืม ดูดิ นี่ต้นมัน
เริ่มสวยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้หลักๆเลยเดี๋ยวอย่างแรกเรามาทำตรงนี้ก่อน
อืม
แล้วเสร็จหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปโน่นเลยคอกแมงดาเราเดี๋ยวไปกั้นใหม่นะครับ
อืม
เพราะว่า ตัว พี วี ซี อ่ะมันไม่อยู่ทุกคนเหมือนน้ำหนักอ่ะมันเยอะ
รับน้ำหนักน้ำไม่ไหว
ใช่ครับ
นี่นี่นี่อืม
อ่ะ นี่หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวค่อยมาถอนยงถอนหญ้าเลยนะแม่นะทีเดียวเลยนะ
ใช่
นี่หน่อใหญ่อย่างนี้เหรอ
อืม
มีกินนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวทำยาวๆไปเลย
ใช่
ไป ภารกิจบอกเลยวันนี้เยอะแยะมากมายแล้วจะบอกเมื่อกี้ไปเซอร์เวย์เล้าไก่มาโอ้โหออกไข่เยอะรอบนี้
อืม
โอ้ยสาวๆเขาให้ผลผลิตกันทุกคนเต็มไปหมดเลย
เราเลี้ยงเขาดี
ใช่ครับร้องกันใหญ่เลยเมื่อกี้จอดรถแล้วต๊อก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 
กดดัน
เออเปิดประตูให้หน่อยอยากออกมาเที่ยวแล้วอะไรอย่างนี้นะ
อืม
อ่ะโอเคได้งั้นเดี๋ยวเรามาทำงานกันเลยดีกว่านะครับสำหรับภารกิจวันนี้นะฮะไปทุกคนเลยทำงานกัน นี่จะบอกว่าไม้ไผ่อันนี้นะครับ ชุดนี้นะ ไปซื้อต้นกล้ามาจากร้านป่าแอดป่าแอดบอกว่าไม้อันนี้ไม่ได้มีขายแกจะเอาไว้ปลูกมะเขือแกก็เลยบอกเฮ้ยแบ่งเอาไปใช้กันถาเดือนเออเนี่ยแบบ พอเราไปร้านโน้นร้านนี้แล้ว เราคุยเก่งมั้งแล้วก็ซื้อของเขาบ่อยเขาก็เลยบอกเอาไปใช้เลยให้ฟรี ใช่ป่ะเดือน
ใช่
ขอบคุณป่าแอดด้วยครับนี่นะน่ารักนะคนแถวเนี้ย
อืม
อืมอ่ะมาเดี๋ยวตามดูกันครับทุกคน
ว่าถ้าเขาถ้าเราปลูกเขาดีๆเขาอยู่กับเราหลายปีเลยนะ
กินกันยาวๆเลยนะ เอาล่ะทุกคน ประมาณนี้แหละคร่าวๆก่อน
อืม กันเขาล้ม
นะไม่เดือน เออเนี่ยได้เลยนะ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาได้ลูกขึ้นบนใช่ไหม
อืม
สวยเลยนะครับนี่ได้ละชุดหนึ่ง เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ผูกเชือกคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าดีนะแม่เดือนเนาะ
อืม
ต้นเขาก็ลู่ขึ้นข้างบนแล้วนะครับไม่ล้มนอนไปกับพื้นแล้วนะครับ
ต่อไปแม่ว่าจะสวยขึ้นเลยเนี่ย
ใช่ไหม
อืม
ก็เดี๋ยวเหลืออีกแปลงอยู่ข้างหลังเดี๋ยวไปทำกันต่อครับ
ไป
โอเคครับทุกคนตอนนี้ทางฝั่งแปลงหน่อไม้ฝรั่งเราทำเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาแก้ฝั่งนี้นะก็คือตอนแรกที่ยึดเป็นโครง พี วี ซี ใช่ไหมครับทุกคนนึกว่ามันจะอยู่นะ
อืม
ด้วย โครงที่มันเป็นพลาสติกอ่ะมันแอนครับทุกคนวันนี้เราก็เลยซื้อไม้ไผ่ฝั่งโน้นมานะครับเดี๋ยวเอามา ดามเพิ่มนะครับ หลังจากที่ตัดตัดจ่อๆนะครับลื้อๆกันอยู่พักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ เป็นรูปเป็นร่างนะครับถามว่าพอใจไหมก็ยังนะครับจริงๆใจจริงเนี่ยอยากจะทำใหม่ทั้งหมดเลยนะแต่ว่าน่าจะเหนื่อยละขอพอแค่นี้ไม่เดินปลูกสับปะรดเหรอ
ใช่
แยกกอใช่ไหม
อือฮึ เหมือนตรงนั้นมันหนาไปก็เลย
จริงๆอ่ะพ่อว่าเข่งละต้นเนี่ยกำลังดี เข่งละสองหัวพ่อว่าก็ได้อยู่นะ ได้ไหมแม่
ได้บางอันก็ได้หัวนึงพอแล้ว
อืมจริงๆสับปะรดเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบแฉะนะ
แต่ดินของเราข้างล่างแข็งอยู่
ได้อยู่ใช่ไหมแม่
อืม
อ่ะโอเคนะครับ นี่สับปะรดเดี๋ยวเราไว้ริมนี้นะครับ ของกินเต็มบ้าน <laughs> อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเอากล้วยมาให้ไก่กินกัน จะบอกว่ามาแล้วเห็นกล้วย อืม ใครอยากกินกล้วยมั่ง ใครอยากกินกล้วยมั่ง เนี่ยเอากล้วยให้นะครับ กินกันใหญ่เลยนะสาวๆนะ อร่อยอะดี หืม อร่อยอะดี <laughs> อร่อยกันใหญ่เลยนะ อะไรลูกหืม กินอิ่ม เชื่องมากเลยนะไก่นะครับดู บ่นอะไร บ่นอะไร
เดือน
อ่ะโอเคครับผมตอนนี้นะแม่เดือนก็เก็บผักกาดขาวไปแล้วนะครับ แล้วก็โซนนี้นะแม่เดือนบอกว่าปลูกพริกไว้นะครับ
โอ้โหดูไส้เดือน
โอ้สมบูรณ์มากใช่ไหมแม่
มันอยู่ในดินไง
ครับ อันนี้พริกอะไรครับแม่
พริกจินดา
โอ้ย สามกระบะละสามต้นนะแม่นะ
อือฮึ
ได้กินอีกแล้วนะครับ เรานี่เน้นพริกเน้นพวก <laughs> ต้นหอมผักชีจริงๆพืชผักสวนครัวเรานี่ปลูกแน่นมากเลยนะแม่
ใช่
ก็เอาไว้นี่แหละนะครับ พวกผักใบเราก็ไว้อย่างนี้ก็กินกันไม่ทันแล้วนะครับ อืม เป็นไงแม่ดีไหมวันนี้มาเหนื่อยดิแม่บอก แม่แล้วเดี๋ยวเที่ยงเรากินอะไรอ่ะ
ลาบหมู
ลาบหมู
อันเนี้ย ที่แม่เด็ดมาแค่เป็นกิ่งนะ
โอ้โหแตกดีมากเลยนะ
แล้วแม่ว่าจะเด็ดมาปลูกอีกสองกระถางนั่นน่ะ
อืมสวยนะ
อือฮึ
เด้งเลยนะครับทุกคนดูดิ
เดี๋ยวเด็ดให้ดูมา
โอ้โห กินกันไม่ทันแล้วนะครับโน่นแม่เดือนเดินไปไหนละ อุ้ยต๊อกต๊อก อ๋อแม่เด็ดไปจากตรงนี้แล้วไปปักไว้เหรอ
ใช่เรา เราเลือกไอ้ที่แบบว่าที่มันมีรากอะเพราะ
อ่าเราไปวางไว้ใช่ไหมเหน็บ
เนี่ย ใช่เนี่ย ที่เขามีรากเนี่ย ติดแน่นอน
ๆแล้วก็ ติดง่ายใช่ไหมอ่ะไป
อืม
ฟุ้งเลยอะกลิ่นเขาอะนี่แม่เดือนบอกว่าวางไว้แค่นี้เดือนหนึ่งก็เดี๋ยวก็แตกเต็มเลยใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ จริงๆเราย้ายผักชีมาไว้ข้างนอกมั่งได้ไหมแม่
ไม่ได้มัน
เพราะว่า
เขาไม่ปลูกกัน
จริงเหรอ
เออ
มีแต่เราอะนะ
เออเขาปลูกเป็นเมล็ดนะมันขึ้นเอง
อ๋อ
เขาไม่แนะนำให้มันมาเป็นต้นกล้าคุณหานันดอน
เออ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 อ่ะ อันนั้นก็ไว้นั่นเหมือนกัน นี่นะครับก็แม่เดือนบอกว่าชอบนะแต่จริงๆสะระแหน่เวลาเขาแตกแล้วมันเป็นพุ่มสวยมากเลยนะ
อืมแต่ก็ไม่ค่อยได้กินหรอก
ได้สวยไง
ใช่มันหอม
ใช่ครับอ่ะนี่นะครับตรงนี้ก็ปลูกเพิ่มกันอีกแล้ว มาโอเคครับผมทุกคนตอนนี้นะก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะฮะตอนนี้แม่เดือนก็เปิดครัวแล้วนะครับวันนี้ก็ทำเป็นลาบหมูนะครับ
ค่ะ
ส่วนผักเหล่านี้นะก็เก็บมาจากสวนของเรานั่นเองนะครับคือดีนะแม่นะ
อือหือ อืม
มาบ้านสวนมาทำกับข้าวกินกันแล้วก็เก็บผักของเราทำทานกันเองนะครับบอกเลยว่าลาบฝีมือแม่เดือนนะถ้าใครได้ลองชิมนะจะร้องว้าวอนาคตนะอาจจะเปิดครัวบ้านสวน <laughs> ทำไมไม่หัวเราะกันนะ
จองเป็นรอบๆเหรอ วันละ
หนึ่งโต๊ะพอ อุ้ยกลิ่นมาแล้วแม่โอ้ยหมูน้อยไปไหมเนี่ย
พอแล้วมีไก่
พอแล้ว อ่ะมาทุกคนวันนี้เรามาทำลาบกันกินนะครับที่บ้านสวนนะครับผมนี่นะฮะ โอ้โหลาบฝีมือแม่เดือนนะบอกเลยว่าแซ่บแน่นอนนะครับแล้วส่วนผักวันนี้นะครับก็เก็บมาจากสวนของเรานั่นเองนะครับ ว้าวน่าทานมากนะ
อืม
เดี๋ยวนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยไปกินข้าวตามร้านแล้วนะ <laughs> ทานข้าวฝีมือแม่เดือนคืออร่อยมากนะครับ
ใช่
อ่ะมาเดี๋ยวปรุงรสแล้วใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับทุกคนพลิกมาแล้วนะแม่เดือนบอกว่าพัดลมก็มาทางนี้ด้วย อุ้ย เน้นเน้น แซ่บแน่นอนบอกเลยตามด้วยข้าวคั่วเหรอแม่
ใช่
คั่วมาเองด้วยปะเนี่ย
อันนี้ซื้อค่ะ ยังขี้เกียจตำอยู่
มา ตามด้วย
ผงนัว
ผงนัวนะครับ นี่ แม่เดือนบอกว่าใส่เยอะนัวเยอะใส่น้อยนัวน้อยนะครับ
อืม
ตามด้วย
รา
ว้าว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหมแม่
ใช่
โอ้โหเป็นไงครับ น่าทานไหม โอ้ยเห็นแล้วหิวเลยแม่
อืม
นกแต่ตะแวดนี่ก็มาร้องอยู่ใกล้ๆเลยนะ
อืม
โอ้ยหอมมากแม่ น่าทานมากครับทุกคน
เดี๋ยวขอชิมก่อนเด้อ
หน้าตาผ่านแล้วนะรสชาติเป็นไงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เป็นไงแม่
อืม
ได้ละ
ได้แล้ว
โอ้ย หิวข้าวเลยครับมาทานข้าวด้วยกันครับทุกคน นี่นะครับลาบหมูของเรานะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแม่เดือน
อือหือ
เดี๋ยวมาทานกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวหลังจากทานเสร็จปุ๊บก็ไปทำอาหารให้ไก่กินกันนะครับเสร็จ แล้วก็เรามาเคลียร์พงเคลียร์ผักหน่อยแล้วก็เก็บผักกลับบ้านกันวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็นี่แหละหนึ่งวันบ้านสวนไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้เลยนะครับ
โอ้โหไม่มีอะไรมาก
เออตั้งแต่มายังไม่ได้หยุดเลยนะ ลาบหมูแม่เดือนแตงกวาเป็นไงแม่ โอ้ยกรุบๆเลยครับทุกคน
ไม่ดีนะ กรอบมาก
จะบอกว่าลาบหมูแม่เดือนนะ หอมมากสะระแหน่นี่กลิ่นเนาะ อร่อย
นะ ของครู
นี่ทุกคนถั่วพลูเราเอง คืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเก็บมาสดๆใหม่ๆอ่ะมันอร่อย
อืม
คือมันกรอบมันกรุบมันได้อ่ะทุกคน จริงๆเก็บฝักขนาดนี้กำลังกิน
อืม
มันไม่แก่ไป มันกรอบมากเลยนะ ไม่บอกว่าวันเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปเก็บไข่อะทุกคนเป็นวันแรกที่มาเก็บนะแล้วได้ไข่เยอะมาก
อืม
ใช่แหละเราอาจจะมาสามสี่วันครั้งสามวันครั้งใช่ไหม ไก่เราเขายังไข่กันไม่ไม่ครบไม่เต็มที่
อืม
ถ้าเกิดเขาไข่เต็มที่ตกวันหนึ่งแปดถึงเก้าฟองสามวันนะเกือบสามสิบฟองนะ
อืม
อืม วันนี้ได้ไปสิบกว่าครับทุกคนถือว่า
ถือว่าครึ่งหนึ่ง
มาแล้วครึ่งหนึ่งใช่ครับถือว่าน้องๆน่ารักครับทำงานกันเต็มที่เลย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันครับตอนนี้
ฝนกำลังมา
อยู่บ้านสวนนะครับวันนี้ต้องรีบเก็บผักหน่อยแล้วเพราะว่าฝนกำลังมาใช่ไหมครับแม่เดือน
ใช่ค่ะนู่นมืดตึ๊บ
ไป อ่ะหลังจากที่กินข้าวทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเก็บผักกันก่อนละมุดแม่เป็นไงจะได้กินไหม
ไม่กิน เอาไม้มาค้ำ
โอ้โหเขาค้ำไม้แล้วทุกคนเดี๋ยวได้กินละ
ว่าถามไม่ค้ำให้ก็ที ค้ำเองก็ได้
<laughs> นี่มา
ดู วันนั้นเราไปแกงส้มนะ
ใช่ไหม
ได้
เนี่ยเผลอแป๊บเดียวครับมาอีกทีนึงก็โอ้โหติดเต็มอีกแล้ว
เอาตะกร้าให้หน่อยดิวันนี้ทำไมเยอะจังอะ
โอ้ยยังไม่ทันไปไหนเลยต้นเดียวก็
เต็มตะกร้า
จะเต็มตะกร้าแล้วครับทุกคนอืม
ยังไม่หมดเลยอะไรไงโอ้กระเจี๊ยบเรากำลังติด
ก็ นี่กระเจี๊ยบออกดอกแล้ว
เดี๋ยว ตัดดิ ตัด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 
ได้ลูกแล้วเหรอ
ได้แล้ว
ไหน
นี่ไง
บ้า
นี่ไง
ได้กินแล้วเหรอ
อืม
ขอดู
อืม
เอา
นู่นนะลูกกำลังออกเต็มเลย
อ้าวเนี่ยต้นละสิบบาทเองนะครับเนี่ย
อืม
มาปักๆไว้ได้เก็บลูกกินนะครับ แยกไม่ออกแล้วเนี่ยโอ้โหเดือนดอกดอกฟักทอง
อืม
กระหึ่มมาก
กินเลย
เหรอขอดูครับ
อืม
ในเนี่ยได้กินอีกแล้ว
ก็ค่อยเก็บไป
โอ้โหฟักทองเรานี่กระหึ่มจริงนะริมรั้วนี่นะเดือนนะ
อืม
ไปเนี่ยมา
ดูยอดดิ
ผักบุ้งนี่โอ้โหเดินผ่านไม่สนใจเลยเดี๋ยวขอเด็ดผักบุ้งโยนให้ลูกน้องกินก่อน จะบอกลูกน้องเราเนี่ยชอบกินนะ ลูกน้องนี่คือตะเพียนนะครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงขอกลับมาฝั่งนี้ก่อน อ้าว
เดี๋ยวพ่อต้องมาให้มันเกี่ยวลงนะ
เกี่ยวลงไหน
เนี่ยน่ะมันออกไปนะ
อ๋อได้ได้ได้โน่นเห็นไหมกินกันแล้ว <laughs> หายไปแล้วช่อนึงเอาลงไปกินกันแล้ว อ่ะไป
นี่ฝรั่ง
ฝรั่งติดแล้วฝรั่งปะนุเนาะ
อืม
ทานกับน้ำพริกก็ได้นะครับครับพี่ นี่ฝรั่งของปานุนะครับให้มาติดแล้วแล้วก็นี่แคแดงที่เขาไม่ค่อยกินกันนะครับเขาบอกว่ามันมันฝาดว่างั้นเราก็เลยปลูกไว้ห้าต้นเอง <laughs> ปานุให้มา ก็เลยเอามาปักไว้นะครับแล้วกล้วยนะครับผ่านไปเจ็ดเดือนนะครับผมว่าอีกไม่นานเดี๋ยวได้กินแล้วนะ เนื้อเดือนนะ
อืม
เนี่ยโอ้โห ผลผลิตบ้านสวนนะครับ จะบอกว่าช่วงเนี้ย เราซื้อกล้วยมาให้ไก่อนาคตไม่ต้องซื้อละ โอ้โหนี่ยังไม่แก่ก่อ เก็บเพอะลูกเนี้ยนิ่มหมดละ มามามาเก็บเลยลูกนึง จะเก็บตั้งแต่รอบที่แล้วไม่เดือนไม่ให้เก็บนี่ โอ้โหกำปั้นอย่างเงี้ยโอ้โห
ก็เขาบอกว่าลูกใหญ่กว่านี้คนขายอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเอาไปก่อนลูกนึงขวัญถุงก่อน
อืม
อ่ะมานี่มะเขือม่วง โน่น ได้ไหม
เห็นไหม
เด็ดเลย นี่ครับมะเขือม่วง
อ่ะ
วายโดนจ่อ โดนจ่อไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัด
นี่
ไหนโดนเจาะเดี๋ยวเราตัดโอ้ยมารอบหน้ามาตัดใบมันออกเลยเนี่ย
ต้องแต่งหน่อยแล้วนะ
อืม
ไปทุกคน พริกต้นนี้ยังไงเงียบเลยว่ะ
แต่เขากำลังออก
อุ้ย อันนี้แตกกว่าเดือน
ใช่
นี่สะเดานะครับไปโอ้ยสะระแหน่เฮ้ยต้นนี้มีปะเนี่ยออกลูกเต็มเลยแต่ลูกยังไม่โต
อืม
ไปอันนี้นี่เห็นแล้วลูกหนึ่งเก็บก่อนเลย
เก็บไป
นี่
วันนั้นมันมาไม่เห็นนะเนี่ย
ไหนนี่เหรอ
อืม
โอ้โห
มีไหม
แต่ที่รู้ๆแม่ผักบุ้งเราหายหมดแล้วโยนไปเมื่อกี้
อืม
เห็นไหมกินเก่งๆนะครับ
ฝั่งนู้นนะ
อ่ะอันนี้เก็บก่อนยังยังได้อยู่แม่
ไป
ไปทางไหน
นู้นเนี่ยเดินไปนู่น
ไป แน่ผักบุ้งโยนไป ไหลไปโน่นนะตอดกันแล้วแม่ตุ๊บตับตุ๊บตับกันละ
เออเดี๋ยวเอาผักกาดขาวไปเอ้ผักกาดขาวให้เขากิน
ให้เขากินใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนมีเปล่า
มีแต่ลูกเล็กอยู่
นี่แม่มาแล้ว
อื
ตอกตอก
ม
เขาเรียกละ แม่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 ตอกตอกอุ้ยเจอลูกนึงแม่
หลายลูกอยู่
นี่ขอดูครับแม่เดือนนี่
อืม แต่นี้อ่อนๆนะเนี่ย
เอาจิ้มน้ำพริกกินนะแม่นะ
มะเขือเปราะเราได้หน่อยเดียวเหรอรอบเนี้ย
ใช่แม่ แต่ที่ได้เยอะวันนี้คืออะไรรู้ป่ะไข่
เก็บไข่ก่อน
นี่เฮ้ย อะไรเด็กๆ อะไรกัน
แล้วก็ไม่ยอมไป
เนี่ยเขามาบอกอย่าเอาไข่หนูไปอย่าเอาไข่หนูไปเขาบอก เดี๋ยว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 ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วดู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  ดูดูไม่ยอมไปเดิน
อืม
ระวังนะเดี๋ยวไปเหยียบขาเขาดูหลบดิ ดู
ตอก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 ไปก่อน้
อย่า โอ ยอย่ามาเอาไข่ฉันไปเขาบอก <laughs> อ่ามา
เหนื่อยกับพวกคุณจริงๆเลยสาว
เดี๋ยวเก็บ แม่ไปอยู่ข้างในแล้วเก็บไล่ออกมาข้างนอก เมื่อกี้บอกให้เขาไข่เพิ่มไข่เพิ่มไม่รู้เขาไข่เพิ่มให้ป่ะนะ ไป อ่ะรังแรกกี่ฟองแม่
ๆหนึ่งฟอง
ไหนเขาดูครับนี่รังแรกหนึ่งฟองรังที่สอง
สองฟอง
สองฟองอุ้ย เฮ้ยเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะ
อืม
รังที่สาม
หกฟอง
โอ้ยรังนี้ได้เยอะ โอ้ยรังที่สี่
สาม
สามฟอง
เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
รังที่ห้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว รังที่ห้าอีกสามฟอง โอ้โหได้เยอะนะครับทุกคนเน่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 เขาขึ้นมาดูเอาไข่หนูไปไหนแม่ <laughs> แล้วก็ รังที่หกอีกสองฟอง นี่ผลผลิตแม่นับได้กี่ฟองวันนี้
สี่เจ็ดสิบ สิบเจ็ดฟอง
โอ้โห เน้นๆเลย นี่เราเลี้ยงเขาดี
ขอบคุณนะจ๊ะ
เราเลี้ยงเขาดีเขาก็ตอบแทนเราด้วยไข่นะครับ
อืมแล้วก่อนกับอีกสามฟอง ได้ไหม
เขาบอกว่าต้องทำอาหารให้เขากินก่อน
ได้ได้รอแป๊บ
เดี๋ยวไปหั่นหั่นหยวกมาให้เฮ้ยแม่เขามองเว้ยเฮ้ยไข่ฉันหายไปไหนวะ
อืม
<laughs> เมื่อกี้อยู่ในนี้ <laughs> ดูดูฟินดูฟิน
เยอะ
เฮ้ยเหมือนแมวเลยว่ะ
อืม
ดูเดี๋ยวมาบ่นใหญ่เลยแม่เอาไปหมดแล้วแม่เอาไปหมดแล้ว
อ่าหลบ หลบหน่อยแล้วหลบหน่อยแล้ว
ไปแล้ว
อืม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็น่ารักนะไก่เราอ่ะ
เอาไว้ก่อนเลย
ได้ไข่ไก่ไปสิบเจ็ดฟองทุกคน เอาเรื่องโอ้ดูดูเขาเดินยิ้มเด้ <laughs> เอาไข่ไปเก็บก่อนเหรอ
ไข่วางไว้ตรงนี้
โอ้โหทุกคนสิบเจ็ดฟองอ่ะวันนี้ แล้วเดี๋ยวเก็บฝั่งไหนก่อนแม่
นู่นบวบ
โน่นนะ มะเขือก็มีนะ
อ๋อ
มะเขือสุกคาต้นเต็มเลยครับ มาก็นี่แหละบ้านสวนก็เก็บกินไปเรื่อยๆนี่ โหส้มตำนะแม่เนาะ เต็มเลยนะนี่เก็บได้เลยมั้งเนี่ย
เก็บได้มันเลยอ่ะ
ใช่ไหม นี่นี่นะครับ วันนี้เห็ดโอ้โหเสียดายถ้ามาเร็วกว่านี้สองวันเดือนได้เยอะอยู่นะเห็ดอ่ะ
เหรอ
อืมอ่ะ
อืม ค่ะ
นี่เห็ดอ่ะพ่อว่าน่าจะเก็บกินไม่ได้ เพราะว่าดูแล้วมัน
โอ้ยมัน
ดอกใหญ่มากเลย
ดอกใหญ่มันนั่นแล้ว
อ่ะไปเก็บออกก็ได้แม่ มันมีดอกเล็กด้วยไป เข้าไปดูโอ้โหดูดอกเลยครับทุกคน
เดี๋ยวเขา
อือหือดอกล่างก่อนก็ได้แม่ มาเก็บช้าไปเนาะ
อืม
เนี่ยดูทุกคน
แก่แล้วเนี่ย
โอ้ไม่ทันนะครับดูดิ ดอกแบบกระหึ่มเลย
คือพอดีพี่สมพรเขาไม่อยู่
อ่าพอดีญาติเขาเสียใช่ไหม
ใช่
แกก็เลยไม่ได้เข้ามาเก็บไปกินนะครับถามว่า เห็ดอ่ะ เราก็ทำไว้กินนั่นแหละแต่เรากินไม่ทันเราก็แบ่งให้พี่ๆเขามาเก็บไปกินกัน
อืม
เนี่ยถ้าเกิดพี่เอามาเก็บกินก็ได้แกงหนึ่งเลยนะ
อืม
เสียดายนะครับทุกคน ก็อย่างที่บอกบางทีปลูกเสร็จปุ๊บเราก็แบ่งคนโน้นคนนี้กินนะครับ
อืมอย่างไอเนี้ยเที่ยวไปก็แบ่งให้คนอื่นกินเหมือนกัน
อืมกินกันไม่ทันนะครับ
ใช่
เนี่ยได้เลยเดือนสองลูกเนี่ย บวบนะครับ สองลูกนะ
ลูกเล็กๆเอาหมดเลยเนี่ย
โน่น อ่ะเก็บเลยใช่ป่ะเพราะเดี๋ยวกว่าจะมาก็แก่อีกนะ
อืม
เขาแอบเหรอแม่ อุ้ยถั่วพลูนี่ยังได้อีกนะครับ
นี่เห็นไหมเขากำลังเต็ม
อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อ
นี่เก็บเลยเพราะว่า เผื่อตำน้ำพริกกะปิ
เนี่ยนะเอาไปโรยใช่ไหมแม่
ใช่
อันนี้เขาเรียกพริกกระดุมนะครับทุกคน เอ้ยบ้านเรามันมีพริกอันนี้ด้วยดิแม่ อ่าพริกขี้หนูสวน
ใช่
อยู่ตรงบ่อปลาติดลูกหรือยังไม่รู้
ติดแล้ว
แม่เก็บไปยัง
ยัง
ต้องไปเก็บไหม ไว้ก่อน
จะเก็บอีกเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่แม่
มันยังเม็ดเล็กอยู่เลย
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนละกันถ้างั้นอ่ะไป โอ้โห แดงทั้งต้น อันนี้เผ็ดนะทุกคนล้อเล่นไม่ได้นะบอกเลย กัดไปนี่ก็สะดุ้งอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ป่ะแม่
อืม สีสวยเฉยๆนะ
อืมลูกกลมๆนี่มีดูแล้วแบบเฮ้ยไม่มีอะไรเปล่าโหกัดไปนี่สะดุ้งเลยนะครับ มา แม่เดือนบอกโอ้โห นี่ถ้ามีเป็นไร่นี่เก็บกันร้องไห้นะ
อืม
นี่แค่สองร้อยวานะปลูกแค่ครึ่งเดียวนี่ครึ่งยังไม่ได้ปลูกเลย <laughs> เก็บกันเป็นชั่วโมงอะ เก็บหมดเลยเหรอ
นี่พริก
ฮะ
ไม่หมด
นี่พริกเราได้อีกแล้วนะครับ
เอาอะไรไปกินอีกไหม
ไม่รู้คะน้าแม่จะเก็บเหรอ จะกินไหมอ่ะไม่
ไม่
<laughs> ท้อท้อท้อ
ไม่เก็บไปแล้วมันต้องกินทุกวันเนี่ยต้อง ไม่เดี๋ยวต้องเป็นคนทำกับข้าวไง
ไม่เหนื่อยเหรอ
อืมเนี่ยเคลก็ยังไม่ได้เก็บเลย
โอ้ เคลไว้ก่อนก็ได้อุ้ยมันแตกเหรอเดือน
เออ ใช่
มันแตกว่ะ
อันไหนเนี่ยเดี๋ยวคือแกเอาออกเดี๋ยวไป สับให้ไก่กินเลย
โอ้โหเป็นไงเอาเคลไว้ไก่กินด้วย
อืม จะได้ออกไข่เยอะๆ
บำรุงกันน่าดู อืม
ไม่มันก็ถ้าไม่เอาออกอะมันก็เหลืองนี่ไง
อ่าอ่าอ่าได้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 
เนี่ยเอาให้ไก่กินเลย
ตรงข้างหลังก็จะเป็นปูเล่นะเหมือนคะน้าเลยนะอันนั้นต้องเอากลับอีกผัดไหมแม่
อืม ไม่ไม่
ไว้ก่อนนะ
อืม
เป็นไงของกินเยอะเลือก
ดูต้นหอมเลย
โอ้โหเด้งๆครับทุกคน
งามไหม จริงๆว่าจะขุดแล้วไปแบ่งปลูกแปลงอื่นมั่งก็ได้เลยเนี่ย
ไว้ก่อนครับกำลังสวยเลยนะครับนี่ต้นหอม
อืม
โอ้โห
อันนี้ซื้อมา แปดสิบบาท
หลังจากทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำอาหารให้น้องไก่ของเรากินกันนะครับ มีดก็ไม่ได้ซื้อใหม่สักทีเลย หั่นก็ไม่อยากจะเข้านะ <laughs> อันนี้หญ้าหวานครับทุกคนเดี๋ยวเอาไปให้ไก่กินกันนะครับวันนี้เขาให้ไข่เราเยอะไงสิบเจ็ดฟองใช่ไหมแม่
ใช่
ให้เยอะนะครับ ประมาณสามวันนะสิบเจ็ดฟองก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ของชอบเขาเลยข้าวโพดนะครับ วันนี้ไม่ได้ให้แหนแดงนะครับได้ผักไปเยอะละ ไป โอ้อาหารมาแล้วเด็กๆโอ้โหแม่ดู แม่
กล้วยให้หมดเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวแขวนไว้ไงแม่ แม่ดูเขาดิ อ่ะแม่เปิดประตู <laughs> อาหารน้องไก่เราเอามาเสิร์ฟแล้ว
เอากล้วยออกมาก่อนนะ
อืมเดี๋ยวกล้วยผูกให้เขากินกันแล้วด้วยนะครับ โอ้แม่ เขาชอบกันนะเนี่ย นี่นะครับอาหารทำมาให้เขาก็กินกันใหญ่เลยนะครับทุกคน ชอบแหละดูออกนะครับอืม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับวันนี้เราก็ไม่ได้นอนบ้านสวนนะครับ
อือหือ
ก็คือเข้ามาเลี้ยงไก่เก็บผักเลี้ยงปลาดูต้นไม้นะครับแล้วก็ทำที่เลี้ยงแมงดาใหม่นะครับก็ประมาณนี้แหละทุกคนวันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ อืม
หมดวัน
อืม
<laughs> เหนื่อยเหมือนเดิมก็รอดูการอัปเดตละกันแล้วเดี๋ยวมารอบหน้านะครับทุกคนเราจะซื้อต้นไม้ดอกไม้นะครับ
อืม
มาปลูกเพิ่มหรือของเก่าออกเพราะว่ามันโทรมแล้วประมาณสามเดือนแล้วแม่
ใช่ อืม
นะครับก็เดี๋ยวมาทำเพิ่มกันแล้วก็อาจจะได้มานอนที่นี่กันอีกนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับแล้วก็อยากให้พวกเราทำอะไรที่บ้านสวนนะครับอยากให้เลี้ยงอะไรเพิ่มลองคอมเมนต์ดูถ้าเราทำได้เดี๋ยวเราทำครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ครับ